อันนี้เมนูอะไรนะอบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
เฮ้ยแต่อุ้ยหอมจัดเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ได้กินข้าวพร้อมกันนี่ หลายเดือนแล้วนะ
เอาวันนี้จะมาแบบมุมแปลกๆเลยนะครับสวัสดีครับทุกคน everybody show gang bang let's go เปิดคนเดียวสดชื่นคนเดียวไป วันนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่ผมกลับมาที่บ้านแล้วเราได้รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากที่พ่อแม่ผมน้องไม่ได้กลับมาเจอกันเลยก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่เราจะได้มาดินเนอร์กันที่บ้านนะจะเป็นดินเนอร์หรือดินเหนียวก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะดินเนอร์เพราะคุณเท่งเขาบอกผมว่าเขาจะทำไก่อบปี๊บหรืออบฟางอะไรให้ดูหน่อยนะเดี๋ยวผมรอตากล้องผมมาแล้วผมจะเข้าไปข้างใน นี่สวัสดีครับเลยวันนี้กล้องเล็ก
คุณพ่อสวัสดีค่ะ อันนี้เมนูอะไรนะอบโอ่งอะไรอะเหรอ อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
สภาพไก่ดีๆมีไม่กินนะ
วันนี้เขาบอกว่าเนี่ยเมนูที่ตอนแรกจะไปกินที่นครนายก แต่แบบว่าพอกลับมาวันนี้จะเป็นดินเนอร์ครอบครัวแบบครบเลยน้องพลอยแม่ย่าพี่เอ็งคุณพ่อคุณแม่กลับมาเจอที่
อ๋อ
นนทบุรี
เปิดดูไหมล่ะ
เออดูหน้าตาสดชื่นดูนะ
มันร้อนยังอ่ะ มันไอ้นี่แล้วเหรอพ่อไก่ใส่แล้วเหรอ
เปิดดู
เอาไก่ใส่แล้วเหรอ
ดิ
โอ้ย
ยัง
เฮ้ยแต่อุ้ยหอมจัดเลยอ่ะ
เอ้ยหอมจริงหอมจริงหอมจริง
หอมจริง
ทำไมคอน้องเป็นอย่างนั้น
ทำไมคอน้องเป็นไง
ทำไมทำกับน้องอย่างนั้นนะ
อันนี้คือสุกเรียบร้อยพร้อมกินแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ย
มันจะไหม้ไหมเนี่ยถ้าเราครอบต่ออ่ะ
อะไรลูก
มันจะไหม้ไหมคะถ้าเราครอบต่อ
ไม่ไหม้ลูกก็อย่างนี้แหละ
เราตุ๋นไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้มีเมนูอะไรบ้างวะอันนี้ที่เขาบอกมีไก่อบโอ่งแล้วอะไรนะที่แม่เขาเรียกมาเอาอบปี๊บอ๋อแล้วก็รอเมนูจากแม่ในครัวอีก
ไก่อบปี๊บ ไม่รู้แม่ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
กลับมาวันนี้คือ วันนี้ไปสวอปมา
อ๋อ
ไปสวอปแล้วก็พรุ่งนี้
ตรวจยัง
คุณพ่อไปฉีดวัคซีน
อืม อืม ไม่ตอนแรกพี่อิงชวนมาบอกว่า
บอกว่า
ให้มาถ่ายคลิปให้หน่อยมาช่วยถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิปให้หน่อยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าตัว
อืม
หนูก็เลยแบบ เอ้ยแต่พี่เฮงบอกว่าจะต้องมาบ้านตอนกี่โมงที่หนูก็เลยนั่งคิดบวกลบหักลบอะไรเรียบร้อย
อืมอืมอืม อ๋อตอนแรกอะพี่อิงอากาศจะให้นั่งรถมาเองด้วยซ้ำ
ก็เลยคิดว่าอย่างนี้ค่าตัวก็ต้องหักค่ารถไปกลับ
แล้วรู้เหรอค่าตัวเท่าไหร่
ก็พอมันรู้ไงไม่ได้เยอะไง ก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้ดิต้องมารับหนูละ
<laughs> ก็เลยเอ้ย
ดูทรงแล้วคุ้มอ่ะ
หักลบไปมันเหลือเท่าไหร่วะ อ๋อเขาบอกว่าอันนี้คือคนพุงคนสุขภาพดีเหรอ่ะ
ปล่อยดีๆแต่ว่า
เนี่ยนะที่ปล่อยอันเนี้ย
เดี๋ยวก็ไม่ไหวให้อยู่อย่างนี้สัก5 นาทีอ่ะ
เออเดี๋ยวหายใจไม่ออกเดี๋ยวหายใจไม่ออกเนี่ยพอปิดแล้วก็ปล่อยแล้วสบายละ อุ้ยปกติดีอย่างนี้เลย
อืม
ปกติอย่างนี้เลยจริง
มาดูช็อตนี้ก่อนมาดูช็อตนี้ก่อนเร็วๆกล้องรีบเข้ามา นี่ มาดูช็อตนี้มาดูช็อตนี้ ใครที่ว่าสวยๆหรืออะไรมาดูช็อตนี้ก่อน วันนี้จะให้ดูแก๊งเชฟแต่ว่าไม่ทันแล้วเป็นไก่มาแทนแล้ว มาไม่ทันตอนทำ
วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ
<laughs> เป็นวันศุกร์มาแล้วมันพิเศษยังไงวันศุกร์วันเนี้ย
มันก็เลยศุกร์จริงๆด้วยไง
เนี่ย
ใช่ป่ะก็ เพราะว่า โอ้โหไม่ได้กินข้าวพร้อมกันนี่ หลายเดือนแล้วนะ หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วแต่ทุกคนเข้าบ้านนี่คิดจะเข้าบ้านก็ต้องคนต้องสวอปหมด จัดเมนูไก่ปี๊บมา
ไก่ปี๊บ
อร่อย
นี่คือไปทำกันกินกันมาแล้วรอบหนึ่งที่
ใช่
ไอ้บ้านสวนเดี๋ยวไปตามดูคลิปได้ใช่ไหม
ไก่ยงไก่ย่างมันบางทีมันก็จะมีแบบ
มัน
ความฉ่ำในน้ำมันไงอันนี้มันจะแห้งหมดเลยมันก็ เนี่ยไหม เนื้อมันจะแห้ง
อุ้ย นี่เราโกยขนาดนั้นเลย ใครที่งงๆแล้วเดินตลาดเท่งอันนี้ไม่ใช่ผมนะ อย่าไปผิดนะนี่ลูกสาวคนโตวันนั้นไปเจอคอมเมนต์เขาบอกอุ้ยเพิ่งรู้ลูกคุณเท่งลูกคุณเท่งเขาเรียกลูกคุณเท่ง เขามาเม้นต์นะบอกโอ้ลูกคุณเท่งเหรอเนี่ยลูกคุณเท่ง จับยวนแม่มาลานะครับใครที่ไม่ได้สั่งใน Facebook หรือใน Facebook อาจจะล่าช้าอะไรนิดหน่อยนี่มาสั่งที่ Shopee แกงแบสโตแล้วก็ Shopee ขนมจีนแม่มาลาได้มีสองช็อปให้คุณเลือกนะฮะก็ไปกดเลือกได้ใครกดติดตามร้านผมเนี่ยมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะก็ไปกดตามเอาด้วย3ห่อ100เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ด้วยป๊อปคอร์นกำลังจะทำป๊อปคอร์นขายรสชาติก็เป็นรสเนยเค็มรสอะไรแต่ว่าเราจะมีผงให้เขาด้วยไงผงชีสผงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ฝากด้วยนะครับนะป๊อปคอร์นโหแห้ง
<laughs> เร็วๆนี้แน่นอน
เดี๋ยวนี้นอน
เร็วๆนี้แน่นอน
อย่างหนึ่งมันก็จะอร่อยเหมือนกันแหละ แต่
ใครที่แบบชอบสายดูหนังหรือว่าป๊อปคอร์นโงเห้งอ่ะ
แต่อย่างหนึ่งคือว่าโอเคทำมาหากินไง
ทำได้แล้วเราชอบด้วยนี่แหละต้องทำเริ่มจากที่เรากินแล้วเราอร่อยก่อนเราชอบ
ต่อไปนี้โทรไปนี่ไม่รับแล้วนะ
ไม่รับแล้ว
งานยุ่ง
ยุ่ง ปกติก็ไม่รับแล้ว ถ้าโทรให้โอนนะไม่รับ
ทำไมมันพูดว่าวายกินแล้วแพง
เดี๋ยวช่วงนี้กินไวน์แล้วแพงเขาบอกสลับกินกับเบียร์ฮะ
ไม่ซื้ออะไรเลยก็ไม่เสียตังค์
ช่วงนี้ไม่ได้หอมอะไรเลยอ่ะเพราะว่า โควิดใช่ป่ะ ก็ไม่
กลับแล้ว
ได้อะไรมากมายแต่ว่าต้องระวังตัวกันไว้ลูกรู้เปล่า อืม จุ๊บจุ๊บไปทางมือถือ
จุ๊บไม่ได้
ตอนนี้ก็
จุ๊บแบบบลูทูธก็ได้
บลูทูธไปก่อน
โอเคจ้ะ
ไปแล้วเจอกันทุกคนเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บแบบบลูทูธ
วิ่งกลับกับพี่พลอย
ดูแลตัวเองเด้อ
บ๊ายบายน้องพลอย
ไม่ออกไปไหนใช่ไหม
พอขึ้นบ้านเลยเหรอ
ดูแลด้วยลูกนะ
หนูมีไลฟ์
กี่โมง
พี่เฮงไปส่งน้องเหรอ
รอพี่กลับมาทุ่ม 4นะ
ไปส่งน้อง
เออ
บอกมาก่อนว่าพี่เฮงขับรถเร็วปะ
โอ้โหน้องนั่งไม่กล้าขับเร็วหรอก
เขาโพสอยู่นี่ให้ดู
พูดงี้ก็หมายความว่าไง
ไม่เร็วไม่เดี๋ยวยิ่งน้องนั่งยิ่งไม่กล้าขับเร็วเลย
พูดนี่
เนี่ยหลุดพูดอีกแล้วหนีแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะลูก
โอเคบ๊ายบายครับลูก
หัวเป็นหนุนหมาเน่าที่ไหนมาเนี่ย เป็นหนุนหมาเน่ามาหรือเปล่าเราอะ ใช่หมาเน่าเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้เขามีของเล่นอะไรมาให้ก็ไม่รู้เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย เอาป่ะ ฮะ <laughs> เมื่อคืนเต้นแรงไปหน่อยเมื่อคืนเมย่าเขาแบบ เขาสุดยอดมากเมื่อคืนอ่ะใช่ไหม เมย่าเป็นไลฟ์กับพี่พลอยมาใช่ไหมคะอ่ะจุ๊บพิงก่อนพิงจะไปแล้วพิงจะกลับแล้วคิดถึงเบียงเปล่าคิดถึงบอกว่า คิดถึงไหมคิดถึงพูดด้วย
คิดถึง
คิดถึงมากป่ะแล้วรักพี่เองป่ะแล้วอยากได้อะไรบ้าง
อยากได้ของเล่น ที่มันเป็น
เทน้ำเข้าไปแล้วจุดไฟแล้วเอาไฟเข้าไปจุดโอเคใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะจัดมาให้เมย่าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะบอกหน่อย
บอกหน่อยนะ
โอเค วันนี้กลับมาบ้านเจอน้องๆเจออะไรก็ได้กินข้าวแบบเขาเรียกว่า ครบทีมน้องพลอยผมพ่อแม่กลับมาปะไม่มีอะไรมากวันนี้ผมเอาอันนี้กลับไปกินก่อนหอยลาย เราต้องเอากลับไปกินว่าเราอยู่ที่นู่นเรากินแต่ข้าวกล่องวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆมากเลยครับ Sharp Denim นะครับผมจะขึ้นไว้ให้เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับมีทั้งแมสเสื้อกางเกงนะฮะไปหาน้องก่อนนะให้น้องปิดคลิปอะไรก่อนไปเดี๋ยวเราไปแล้วอ่ะปิดให้หน่อยไปแล้ว
อย่าลืมนะคะช่องพลอยพลอยน้องพี่นะคะ
เอาพลอยพลอยน้องพี่อันใหม่
ฝากเข้าไปติดตาม
ฝาก YouTube ช่องพลอยพลอยน้องพี่ด้วยนะคะเป็นคอนเทนต์น้องพลอยกันแหละน้องพลอยค่ะ
แล้วเวลาพี่เฮงไปมันก็จะได้ค่าตัวด้วย
อะไรนะคะ
ช่วงแรกๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงแรก
โอเคอันนี้ไปอย่าไปลืมดูไก่อบปี๊บช่องคนนี้เขา
หลายช่องจัด
เท่งเทิงแฟมิลี่ ความจริงตั้งชื่อเขาว่าสองสีพี่น้องเลย
โอ้ยสองสีพี่น้องโบราณ
สองสีพี่พลอยชอบสีอะไรลูก
อ๋อ
สีดำนี่สีอะไรอ่ะ
ชมพู
นะ
แบ็คพิง
สีพี่น้อง
ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันตอนนี้ก็จะมีช่องแบบตามสไตล์ของแต่ละคนก็ไปกดดูกันได้
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นี่ตรงนี้
ไม่ไปบอก
ไอจีด้วย
ไปโอ้โหเอาหมดเลย
ฝากพี่ปอด้วยนะคะฝากพี่ปอด้วย
ใครยังไม่ follow IG ก็ฝากด้วยนะครับน้องพลอยผมพ่อคุณแม่ก็ไปดูครอบครัวบ้านเราได้
เปลี่ยนกล้องได้แล้วนะช่องเนี้ย
เมย่าไปไหนเมย่า
เมย่านี่เจอกันแล้วไปคุยข้างในแล้ว กี้ไปหาเขามาแล้ว
ไม่มาเลยอ่ะวันนี้ไม่มาเลยวันนี้ไม่ป่วนเลยวันนี้
โอเคครับฝากด้วยอย่าลืมไปดูไก่เอ้ยเป็ดอบโอ่งเอ้ย เป็ดอะไรนะ
ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
เป็ดอบโอ่ง
ไก่อบปี๊บอย่าลืมไปกด sub กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
ภาษาไทยไม่คล่อง
ไม่
ถ้าเกิดว่าแม่พูดผิดนะโอ้โหขำกันตายเลย
วันนั้นบอกเหล็กไหลเขาก็เหล็กในเขาบอกเป็นเหล็กไหล เขาบอกคุณพ่อโดนต่อยเฮ้ยแล้วเหล็กไหลมันน่ะเหล็กไหลมันน่ะเป็นไข้เป็นอะไรอะดิ
จริงบอกให้ไปหา
อันไหนที่มีเหล็กไหลอะ
เหล็ก
ไหล
ไหนที่มี
เหล็กไหน
มีแต่เหล็กใน
โอเคครับฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยไป
ลำโพงบลูทูธกันน้ำได้เนี่ย
กันน้ำได้
อยู่ด้วยกันนี่โอ้ที่เอาน้ำสาดลำโพง
มาถึงเขาก็เปิดบลูทูธเลย เปิดดังเปิดเสร็จปั๊บก็เอาไปจุ่มน้ำ พัง